สวัสดีทุกคนอ่าวันนี้เขาก็จะมาเฮตุอ่าเวิร์กช็อปง่ายๆเนาะในการเขียนอ่า JavaScript CSS แล้วก็อ่า JavaScript CSS HTML เนาะอ่าก่อนอื่นเขาก็สร้างไปสร้างโปรเจกต์ของเาขึ้นมาก,ก่อนอ่ะสร้างโฟลเดอร์เขียนโฟลเดอร์ขึ้นมาเนาะเขาก็จะว่าอ่าเว็บเขี เบฟเขียนอะเรอรี folder, okay. an ่ซะเนาะโอเคเขาเซีมาเห็ดอ่าโปรเจกต์อ่าเบฟแอปพลิเคชันอ uh, ่ะเรอรี่ง่ายๆเนาะในการเขียนเรอรี่ง่ายๆโอเคเขากะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาเขากะดึงละเขามาใส่ในอ่าโปรแกรมของเขาเนาะโอเคหลังจากเขารื้อละเขามาในโปรแกรมเขากะจะอ่ามีื่อขึ้นซื่อโฟลเดอร์ของเขามาในนี้เนาะ โอเคก่อนอื่นเท่ากับไปลง extension ที่ชื่อว่ไว้ไวเซอร์เอ่อไ server นี่เนาะขั้นไปบมทัน install กับ install ไปเนาะเพื่อเ,เขาจะให้มัน real time อ่าในการ run ซอฟต์แวร์ของเขาเนาะอ่าแล้วเท่ากับประกรอบประกอบมีอ u สามผ่านหลักๆเนี่ยจะใส่เนาะอ่ามีหนึ่ง main index dot html แล้วก็อับ subscribe dot css แล้วก็สคริปต์เนะหลอด js น uh, ะ uh, แล้วเขาก็จะริงไฟล์นะริงไฟล์นี่เขามาในอินเด็กซ์อด html ก็ทำกับ html เลือกเอาเป็น html ไฟ uh, ล์แล้วก็อ่าเว็บเรลลี่นะ โอเคตอนนเขากับเริ่มว้างโครงสร้างของออแอพพลิเคชันเขาก่อเข้ากับเปิดแท็กเฮ d เ r ก่อนนะเฮเอเป็นเฮเหนึ่งเฮก่อนก็หลาเนาะเาก็จะมา s v a r เอ่ะแ,รอรนะแล้วก็มีแท็ของ Area เนาะสำหรับการโพสต์เนาะโรโรคือ แถวมันจะเอาจากสามแถวนะเนาะคอลัมน์เฮ้าบ่ฟปั๊บเนาะแนมก็ว่าไอเดีนะนี่เข้าจะเอาเป็นอ่า t x t อ่ะโอเค okay, แล้วก็จะมีปุ่มบัตตอนอ่ะบัตตอนโอเค create ไปเนาะ create โอเคแล้วก็จะมี re i v อีกอันหนึ่งสำหรับแสดงได้การอ่าเรีรี่ข้องทางนาะเขาก็ใส่ว่า ID เป็น id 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 เท่ากับ rs ก็ได้อโอเคเขาก็ลอง run บัางก่อนเนาะเขา้าคั่ n n e า install live right server ละเขาก็จะมีปุ่มนี่นอนแบบ open with live right server นี่เนี่ยเขาก็จะเห็นโอเคเนาะอันนี้ เฮามาอ่าเขียนแฮมแอนด์ย so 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 ูเซนเตอร์เนาะจัดอ่าจัดอะไรมันก่อนเนาะเขาก็บอดี้ก่อนเนาะเขาเทิงซินแท็กของบอดี้เป็นแฟดดิ้งเนาะเป็นมาจินศูนย์ก่อนเนาะแล้วก็แฟดดิ้งแฟดดิ้งเป็นศูนย์เนาะแล้วเขาก็สั่งคลาสแบล็ปเปอร์ขึ้นมาก่อนเนาะอ่าเอาแม็กลิสเอาจัก หาหลอยฟิกเซลซะเนอะแล้วก็เอามาจินเป็นอ่ามาจินมาจินเป็นศูนย์โอโตะอ่ะก็ให้มันยับไปอยู่เครื่องกาอะแล้วก็สร้างอีกครันหนึ่งเป็นคลาสอ่ะคลาสเราก็จะเอาแฟดดิง้งเอาแฟดดิง้งเท่านั้นก็ ดุมเอาจาก1.5ึ่งจุดหาศูนย์จุดหาซะเนาะศูนย์จุดศูนย์จุดหาเรมแล้วก็าสายขวาเอาจาก1นร่งเรมแล้วก็เอาโอเคเอาสามี้ก่นเอาเอาปั๊บบอลเลอร์มันก็ได้บอลเลอร์เป็น1นฟีเอ็กซ์เนาะเป็นซอริสก็คือเส้นเดียวแล้วก็เอาสีอ่า เอาสีเทาอ่ะโอเคก่อนอื่นนะเฮาก็จะไปริงไฟล์สองไฟล์นี่เข้าไปก่อนเนาะเฮาก็ริงเนาะกันเอาสีเด่นเป็นริงแล้วก็ IEL เนี่เป็นสไตล์ชีสเดี๋ยวก็ซื้อไฟล์ของเฮาแมนสไตล์ dot CSV เนาะแต่ว่าสคริปต์มันเอามาใส่ทั้งกล่องนี่เนาะเฮาก็สคริปต์อ่ะสคริปต์แล้วก็ SRC source ของมันเนาะว่าเฮาเจะมาจากสาเฮาก็เอาจากอ่ะสคริปต์ dot JS ของเฮา อ่าหลังจากนั้นเขาก็เอาอันนี้เขายังไม่ทันได้ยังเถื่อเนาะยังไม่ทันได้ยังเถื่อคือเขาก็มาปั๊บให้มัน,นอ,ยอ,อ,อยู่เครื่งองกลางเนาะใส่คลาสเห็นมั้ยคลาส txt center สาะ txt center อ่ะ,ออะแล้วก็ตัวนี้เป็นคลาสอ่าคลาส wrapper อ่ะนีะ่มันก็จะมาอยู่เครื่องกลางอ่าเขาก็ ไปอ้เอาเวฉีดยังต่อเฮ้ยปั๊บเห็นไหมเทคอ่ะเทคขี่เซนเตอร์เอาค right. ่ะปั๊บเทคเอาไรอ่าเป็นอ่าเซนเตอร์อ่ะเราก็จะเห็นว่าเทคมันคือวนไปเซนเตอร์เทคขี่เซนเตอร์อ่าเราดื่มใส่ตัวอีเนาะ เขาก็จะเห็นเทรดคิดเซ็นเตอร์อ๋อคันเขาอยากให้เทรดจำพวกนี้เป็นเซ n นเตอร์เขาก็ใส่เทรดเซ e นเตอร์เข้าไปอีกเนาะเทรดคิดเซ็นเตอร์อ่าเขาก็จะเห็นแต่ว่าปุ่มนี่มันยังขนุขางบอบอสวยงามเนาะเขาก็อ่าอาไปเขียนสไตล์ให้มันอีกเนาะเขาก็ take area เนาะเอา p เบสอ่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นตะ์เ okay. นาะโอเคเราก็จะเห็นเป็นใส่เทคเลฟอีกเนาะที่ take take out อนะ่ะ t a เทคอะไรเป็นอ่าเป็นเลฟเนาะตัวนี้เขาก็ใส่คลาสใช่ไหมเนาะคลาสมันจำมิดแหละเวลาเขาเอื้อใส่เนาะเขาก็อ่า ก่อนเปิด viv ใหม่เนาะแล้วก็ปึ๊บมาแล้วก็ใส่คลาสให้มันระวังนี่คลาสเป็น take, keep, เทคคีบเฟสเอาคีบจีเอลนี่เขาลืมเนไงเขาลืมตัวเนอะอ่าเขาก็จะได้ใส่เฟสโฟเลอร์ให้กับ take area เทกเยเบียนนี่ยเฟสโฟเลอร์ก็คือเงามันะนะเนาะเป็นตัวหนังสืจอจังจๆเขาก็สินด How, ะฮาว is สต์จนะัวเร่เนาะอ่ามันมียังไงเขาอ่าเขียนไวร์รี่ของเขาเนาะขิงเขากะเจ็เฟรดไปเนาะเขียนแล้วรหันมาโซ่อยู่ทางกล่องนี่อ่าสำหรับเฟสเตอร์นี่เขากับปั๊บซีมันบอกให้มันเบิงังคือสวยงามขึ้นเนาะมันก็มีเฮสเตอร์ ester, เป็นแบล็กเกลว์อ่าแบล็กเกลว์คัลเลอร์เอาตซีอ่า เอาสีเอาสีนี่สิเนาะ color color เอาเป็นสีขาวาแล้วก็แล้วก็ปรับปรับ h พจ d สอง head สาม e a หนึ่งอันนี้เนาะให้ให้ margin ม,มันออกไปเนาะแล้วก็ padding แล้วนี่ง็แบบเก่าก็ไดนะ้นุดหาเโอเคแล้วเขากับปั๊มมาจินทั้งกลองมันบอกอมาจินมาจินันชอบอ่มาจินแบบชอมจากสนะิบพิกเซลนาะให้มันห่างจากทั้งกลองกอกอ่าแล้วเขาก็มาเริ่มเขียนแบบนี้นาะเขียนจะว่วาสริค ก่อนอื่นเราก็ส้างฟังก์ชันสำหรับเขาเชิง id ขอของแท็ก data tag ของ HTML องก่อนอเอามาประกาศ id ให้มันก่อนเอ้า i d ดี ID เป็น JSX ไอนีส i อ s is นี่เอ้เาก่น return document.getElementById(id) ID, ซื้อ id เข้าไปอเอ้เาก็มาสั่งฟังก์ชัน RS แบบนี้เนาะ ฟังก์ชัน get r s นี่เนาะโอเคเอ้าก้ก่อนอื่นก็ประกาศคลอ, less, อน txt สะเป็น l i s ะเนาะ l e s t txt เท่าก้าด underscore เอื่อนใส่ฟังก์ชันตัวนี้ตราเทิง id มันยัง id มัน txt เนี่วะ lost value อ่า โอเคถ้วท่านจะเข้าถึงซินแฝกของอ่าอิเลเมนต์ของตัวตัวนี้แบบนี้เนาะเวลาเขาคลิกอ่ะจะเข้าคลิกเขาก็วันที่มันต้องมีวันที่อ่าวันที่ที่ว่าเขาโพสเนาะมันบ่าคลอนレスคลอนมันต่างกันจะได้レスมันสามารถเปลี่ยนค่าอะไรเนาะคลอนมันมัสามารถสิแอดทรายค่าใหม่ๆเข้าไปก็คือประกาศค่าตายตัวคล้ายๆคือกับดีฟรายเนาะ เกี่ยวกับวันนี้วเท่ากับ new less อ่ะ less อ่าโอเคต่อมาเทากับ underscore ไหมอ๋อ r s e dot inner dot inner html บวกเท่ากับอ่าัวอย่างเขาใส่เท่ากับก่อนก็ได้คราบเท่ากับ t x t ก่อนอ่ะอ่ะ กกเขาก็เปิดอ่าเปิด Q close นี่ d i v ใส่ ack, I v, rest, I v. แท็ก DIB ขับไฟนอลแรสต์ d i v ประกาศคณะอยากเอิ่อใส่ตัวเปลี่ยนเขาก็ลดเราใส่แล้วก็มีอ่าวงปีก,กาเขาก็ซื้อตัวเปลี่ยนนี่โอเคอ,ออนออนคลิกเขาก็เอาฟังก์ชันตัวนี้ไปใส่ออนออนคลิกเอ่าเขาก็เขียนออนคลิกอ่าออนคลิกออนคลิกออนคลิกอ่า ซื้อฟังซ่านต่อไปโอเคเฮาลองปึ๊บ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 คิกอ่าเฮาก็จะได้อ่าโตโตอันนี้แหละเฮาวพิมพ์เข้าไปอีกเลยฮาวพิมพ์ AA ปึ๊บอ่าเฮาก็จะได้แต่ว่าคามันมันต้องอ่าโตอๆกันเข้าไปมันบอสฉะนั้นเฮาต้องใส่คำใส่ใสใสบวกเท่ากับเข้าไปเนะท่ากับเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ a a เปึ๊บนี่ เกี okay. ่ยวอย่งนันมากเครื่องกลางองที่นี่เขาก็ใส่คลาสแปเปอร์เห็นมันเนาะคลาสแปเปอร์เห็นมั้ยนี่เด็อืมโอเคสำหรับในการเหตุแต่ว่าเขากับต่งแห้ช่วยงามใส่วบันที่เข้าไปเนาะเขาก็อาจจะอาจะเขียนเพิ่มเติมเข้าไปในนี้เนาะเขาก็เปิด อันนี้ใส่เป็นแท็กฟรีไซเนาะแท็กโฟล์กับเนาะปิดปิดแท็กฟรีเนาะก็วางลงเนาะแล้วก็วงงวกมีอ่าสมอลไซเนาะสมอลมีแท็กสมอลตู่วางแล้วก็ใส,ส่อ่าดีลอทอ่าทูเด a y อ่า to r i s t string local strings a to list local l i s e string อ่ะอินเตอร์ลงก่อนเนาะเผื่อมันเป็นไงนี่กีเอาเขาลองโพสปึ๊บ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 อ่าเขาก็จะได้วันที local r i s t string นี่วันที่่ะอย่าเอาเวลามาน้าั้งบอเขาก็เอาแบบเก่าเนาะตัปีมาก ชุดตัวนี้เขาก็จะเป็น to local อ่า local trans string <ม>นะะมันก็นจะไปเอาจากวันที่เวลาของเครื่องเขาปุ๊บนี่ปุ๊บนี่แต่เขาคงัซื้อว่ามันมันคนขางว่างามเนาะเขาก็ไปปับ๊บอ่า c ่ c l s นั่นบางนี่เนะาะ class เท่ากับ class นี่บอตัวที่เขาอ่าส้างมา class นี่ นั่นคือโบอ,ออกออกหาลืมปิดห้าลืมปิดตึ๊บตึ๊บชิบนี่เขาก็จะได้เห็นบอแต่ว่าการ์ดของเขานี่มันค่อนข้างเป็นเดียมแล้วก็กบโบโบสวยงามเขาก็มาปักมันสวยงามขึ้นเขาก็บบอลเลอร์คีอ่าเรเลียนคือขอบโค้งเนาะเอาจากสามพิกเซละแล้วเอา margin, อมาจินอ่ะมาจินนี่เอาทั้งถึงกับ มาจ้นเอาแต่เบื่องทั้งเชิงก็เบื่อรุมเนาะเอาจากศูนย์มริมเนาะเบื่องใส่ก็เบื่องขวาศูนย์ตึ๊บๆๆๆเขียนเฮลโหลอ่าเอาก็โพสไปเนาะโอเค uh, okay. สำหรับอ uh, uh, ่าในการเทรอ่าเ็บแอปพลิเคชันโดยจะว่าสกีบไดอารี่มันก็ มันก็บ,บทเึงกับอ่านเองเป็นเป็นตัวอย่างที่สื่อนอะในการอ่าอยากให้ทุกคนหูว่าเออวิธีเขียนเขียนจ j สคริปต์ p วมกับอ่า HTML CSS อ,อ,อ,อย่างต่างๆนาะแต่ว่าเ้าอยากให้ตัวหนังสือมันสวยงามขึ้นเขาก็ไปปรับสีมันเนาะแท็กฟรีอ่าเป็นคัลเลอร์คัลเลอร์เอาสีเนี่ยคัลเลอร์เอาเป็นสีสีเทา ปรับสีก่อนปรับสีนี่นี่อ่ามีสมอลสมอลเปลี่็น color เป็นสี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 ม่วงอ่อตัวนี้กับ front family เป็นอ่าเฮลิเร์อ่านี่ตึ๊บๆไปอโอเคอ่าอ่า อันนี้สําหรับแบบแอคทิฟชันหรือจะวาสคริปตแวรี่แบบง่ายๆเนาะเป็นเพื่อเราจะไปฝึกสอบหูวิธีในการอ่าเฮ็ดเฮ็ดอ่าสำคัญมันอยากให้ทุกคนหูฟื่นทานเนาะอ่าหูฟื่นทานในการเออว่าสีเอาไฟล์มาใส่กันจังใดเนาะอ่าเขียนไฟล์ห่วมกันจังไดเด็กกะอ่าเขียนไฟล์ห่วมกันจังไดเด็กกะอย่างไรอ่าเข่าถึงรอมของไอรีของจาวาสครีปนี่เฮ็ดจังไดเนาะ โอเคน้องสำหรับวิดีโอนี้ก็สี่จบเพียงเท่านี้สบายดี